คี้ยวนี่แปลว่าเป็นการกระตุ้นต่อมน้ำลายให้ทำงานครับ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันชื่อ secretory ไอ จี เอ ซึ่งออกมาน้ำนมของมารดาเนี่ย เมื่อเราไม่ได้ดื่มนมปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาจากต่อมน้ำลายของเราแทน เพราะเราเคี้ยวอาหารปุ๊บจะมีภูมิคุ้มกันออกมาอยู่ตลอดเวลา แต่การที่เราไปกินนมเท่ากับเราไม่เคี้ยวนะครับ เด็กที่กินนมนานๆในส่วนใหญ่มักจะเป็นภูมิแพ้ครับ อันนี้เรารู้กันมานานแล้วครับ รู้กันมานาน เพราะว่านมวัวที่เรากินอยู่นี้ไม่ใช่เป็นนมที่ออกมาจากธรรมชาติของเต้าวัวนะครับ เป็นน้ำละลายกระดูกวัวออกมาให้คนกินครับ นมวัวเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยก็คือมีสาวรีดนมวัว เลี้ยงวัวในทุ่งหญ้าอันเขียวขจี แต่นั้นคือภาพในอดีต แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอีกต่อไป เพราะถ้าเลี้ยงแบบนั้นแล้วรีดนมมาอย่างนั้น นมน่าจะลิตรละ หนึ่งพัน บาทครับ แต่ทุกวันนี้มันลิตรละกี่บาทครับ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็ซื้อได้ เพราะว่าเขาฉีดฮอร์โมนเข้าไปครับ ฮอร์โมนที่ว่าชื่อ Recombinant Bovine Somatotropin ครับ เป็น growth hormone ของวัว ฉีดเข้าไปวัวตัวเมียเนี่ยครับเขาสามารถหลั่งน้ำนมได้มากกว่าวัวตัวที่ไม่ฉีดวันหนึ่งประมาณ แปด ลิตรครับ แล้วฉีดได้ประมาณไม่เกินสี่ครอกนะครับ สี่ท้องเนี่ย เสร็จแล้ววัวตัวนั้นแม่วัวตัวนั้นก็สุดท้ายก็จะเป็นโรคปวดเข่านะครับ มันยืนไม่ไหวแล้ว เพราะว่ากระดูกมันละลายออกมาเป็นนมหมดแล้ว สุดท้ายมันก็ต้องถูกส่งลงเชือดครับ น้ำนมออกมาเยอะมาก เพราะว่าวัวพอยืนไม่ได้มันก็รีดนมไม่ได้แล้ว เอาเครื่องไปปั๊มเอาเครื่องไปดูดนมจากเต้าก็ไม่ได้แล้ว สุดท้ายต้องถูกส่งลงเชือด ก็พอดีครับ อร่อยเลยครับตอนนั้น เพราะเนื่องจากกระดูกมันก็น่วมหมดแล้ว กระดูกมันก็เหลวหมดแล้ว เนื้อมันก็น่วมหมดแล้ว นมก็ออกมาได้เยอะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อาหารของคน นมนี่เป็นอาหารของลูกเท่านั้น ไม่ใช่อาหารของคนครับ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิโมฟุริ ก็คือถ้าฝานหน้าเนื้อออกมาแล้วจะเป็นจะเป็นลายขาวๆ เหมือนลายหินอ่อนเนี่ยนะ ชิโมฟุริก็คือเป็นพวกเกล็ดน้ำแข็งที่มันตกตะกอน ลายมันเกล็ดน้ำแข็งที่ตกตะกอน ซึ่งอันนี้พอฝานแล้วพอเข้ามาในปากเราเนี่ย อุณหภูมิของลิ้นมันร้อนแต่ทำให้ไขมันมันละลาย ก็เลยทำให้รสชาติของเนื้อเนี่ยละลายไปพร้อมกับขณะที่มันอยู่ในปากเรา อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นวัวเป็นโรคนะครับ วัวก็เช่นเดียวกันเป็นโรคกล้ามเนื้อฝ่อหมดแล้ว แล้วก็เลยกลายเป็นมีไขมันเป็นลายอยู่ตามกล้ามเนื้อ เราพบความจริงว่าวัวที่เป็นโรควัววัวเหล่านี้จะต้องเป็นโรคขาดวิตามินเอถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือวัวเหล่านี้เวลาเขาสร้างภาพเขาจะให้เขากินเขาจะให้เขากินเบียร์ด้วย เพื่อให้รู้ว่าเหมือนกับป้อนของดีให้วัวกินเนื้อถึงได้ออกมาอร่อย แต่ความจริงนั้นไม่จริงนะครับ เป็นการโชว์เพื่อโฆษณาแค่นั้นเอง แต่วัวเหล่านี้เป็นวัวขาดวิตามินเอครับเขาเลี้ยงอาหารให้มันขาดวิตามินเอสุดท้ายมันก็จะเริ่มเดินโซซัดโซเซเพราะขาดวิตามินเอแล้วมันตามันจะมองไม่ชัด พอยามสนธยามันจะเดินโพยามโพลเพลมันจะเดินเซไปเซมา มันถึงวาระฆ่าแล้วครับ เพราะตามันขาดวิตามินเออย่างมากเลย แล้วก็เนื้อก็ออกมาเป็นอย่างที่เราเห็น กิโลละหมื่นบาท ซึ่งเราบอกว่า ถ้าใครมีความรู้ก็จะรู้ว่านี่คือสัตว์ป่วยแท้ๆเลยเขาก็จะไม่กินกันหรอก แต่ว่าความที่อร่อยก็เลยก็เลยทำให้มันขายได้ดี